วิเคราะห์บอลน่าเชียร์กับโก้มองบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 7 พฤศจิกายน 2567 เลือกหนึ่งคู่มาฟันธงกันวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จะเป็นรายการยูโรป้าลีกเป็นยังไงกันบ้างครับ กับหน้าช่องที่ผมให้ไปเมื่อวานนี้สำหรับตัว VIP ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับอินเตอร์มิลานบวกมา 2 วันติดแล้วนะครับสำหรับตัว VIP ในกลุ่มก็สดชื่นกันไปนะ ไม่ว่าจะเป็นโครงการ 3 ตัว 4 ตัวก็สดชื่นกันไปนะสำหรับใครที่อยากมาอยู่กลุ่มเดียวกันก็สามารถแอดไลน์ที่ผมขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะเอามาฝากเพื่อนๆอีก 1 คู่ครับสำหรับทีเด็ดวันนี้ลาซิโอเปิดบ้านพบกับปอร์โตเวลาตี 3ลาซิโอ 5 นัดหลังสุดชนะ 4 แพ้ 1 ส่วนทางด้านของปอร์โตชนะ 5 ไม่เคยแพ้เลยนะครับ สภาพความพร้อมล่าสุดของทั้งสองทีมลาซิโอเจ้าบ้านทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมในทุกรายการ โดยเฉพาะในยูโรปาลีกที่เอาชนะในรอบแบ่งกลุ่ม ฟอร์มการเล่นในลีกก็ยอดเยี่ยม ชนะใน 4 เกมหลังสุด และเรียกได้ว่ามีความมั่นใจสูง ผู้เล่นตัวหลักอย่างวาเลนติน กัสเตลานอสกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดี ส่วนทางด้านของปอร์โตทีมเยือนจากโปรตุเกสแม้ว่าผลงานในลีกจะชนะรวดมา 5 นัดติด แต่ในยูโรปาลีกฟอร์มยังไม่เสถียรเท่าไหร่ ชนะ 1 จาก 3 นัด แถมมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ ตัวหลักอย่างมอโก กูชิต และอิบันมากาโนที่ขาดหายไปอาจส่งผลกระทบต่อเกมรับลาซิโอในฐานะเจ้าบ้านฟอร์มกำลังร้อนแรงน่าจะได้เปรียบเล็กน้อย ด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งของปอร์โต ถึงแม้ผู้เล่นจะบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ผมก็ยังเชื่อว่าพวกเขาจะเบียดเอาชนะได้ครับ ผมให้ไปทางปอร์โต้ครับ ถ้าใครพร้อมที่จะไปด้วยกันตามได้เลยครับ หรือถ้าใครไม่ชอบข้ามฝั่งได้เลยครับ ถ้าใครสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับผม ก็แอดไลน์ตามที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ผมฟันธงปอร์โต้มาแน่นอนครับ ผมให้ทางปอร์โต้ครับ